หากคุณกำลังมองหา Toyota GR แปดหก หรือเป็นเจ้าของรถอยู่แล้ว ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาด สวัสดีค่ะ สาลี่ TPM Motor นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะสาอยู่กับรถสุดพิเศษนั่นคือ Toyota GR แปดหก และวันนี้สวมชุดแต่งเป็นพิเศษนั่นคือชุดแต่งของ Tom's Racing นั่นเอง ก่อนอื่นต้องบอกถึงตำนานของ Tom's Racing ก่อนนะคะ ว่าเขานั้นมีมานานแล้วตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งการก่อตั้งของเขานั้นก็เน้นไปที่การตกแต่งของ Toyota เพื่อลงสนามแข่งและก็ประสบความสำเร็จในหลายๆสนามที่ผ่านมา และเขานั้นก็เน้นการตกแต่งไปที่ Toyota และ Lexus มาอย่างยาวนานนั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็หายไปนานเลยนะคะ แบบร่วมๆเกือบ สามสิบ ปี และการกลับมาครั้งนี้ของเขานะคะ กลับมาพร้อมกับตัวชุดแต่งสุดพิเศษ ซึ่งอยู่ใน Toyota GR แปดหก คันนี้แล้ว เป็นชุดแต่งแบบ Complete Car จาก Tom's Racing ซึ่งยิงตรงมาจากที่ญี่ปุ่นสู่ไทยแลนด์คันนี้ เรียกว่าแต่งเยอะที่สุดในไทย มูลค่าชุดแต่งนั้นบอกเลยว่าร่วมๆเกือบ หนึ่งล้านบาท ชุดแต่งนี้มีสไตล์แบบไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้ฟ้าจะพาไปชมทั้งหมดเลยค่ะ ชุดแต่ง GR แปดหก ของ Tom's Racing นั้นนะคะ จะมีให้เลือกถึง สอง แบบด้วยกัน นั่นก็คือแบบที่เป็นสีดำล้วนทั้งหมดนะคะ ซึ่งอันนั้นก็จะให้ความดุดันและก็ aggressive กับตัวรถ คันนี้นะคะทำมาในแบบพิเศษ นั่นคือทำตามสีของตัวรถ นั่นคือสีขาวนั่นเอง ก็จะให้ความพรีเมียมและไม่เวอร์วัง เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่บอดี้ภายนอกนะคะ นั่นคือตัวสเกิร์ตรอบคันของตัว GR ก็จะทำเป็นสีขาวรับกับตัวรถพร้อมโลโก้ทอมที่ด้านหน้า และมีคิ้วด้านข้าง ตรงนี้เพิ่มดีไซน์ให้ดูดุดัน นอกจากนี้ยังเพิ่มตัวสเกิร์ตด้านข้างที่เป็นแบบ side skirt ให้มีความเป็น aerodynamic เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ก่อนที่จะไปที่ตัวล้อนะคะ คันนี้ก็นี่มีการเพิ่มตัวคิ้วล้อให้รับกับตัวสเกิร์ต และในส่วนของล้อแม็กนะนะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนใหม่จากล้อกระทะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว ความกว้างขนาด แปด นิ้ว ออฟเซ็ตบวก สี่สิบเจ็ด ซึ่งก็ทำให้ตัวล้อนั้นนะคะ ไม่ล้นออกจากตัวซุ้มล้อ และที่สำคัญหน้ายางที่กว้างขึ้นนั้นเพิ่มผิวสัมผัสในการเกาะถนนมากยิ่งขึ้น รัศมีวงเลี้ยวเมื่อเลี้ยวก็ไม่ติดซุ้มล้อด้วยค่ะ และชิ้นส่วนสำคัญอีกหนึ่งอย่างของรถคันนี้นะคะ นั่นก็คือ monoblock caliper หรือคาลิเปอร์เบรกของรุ่นนี้นั่นเองค่ะ ซึ่ง TOM'S และ Brembo นะคะได้พัฒนาร่วมกันเพื่อรถ GR แปดหก ขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อรีดสมรรถนะในการขับขี่และการเบรกให้ดียิ่งขึ้น มาในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ ก็มีการติดตั้งตัว diffuser หรือกันชนท้ายนั่นเอง และในส่วนของชุดท่อไอเสียของ TOM'S นะคะ ใช้วัสดุของไทเทเนียม ซึ่งมีให้เลือกถึง สอง แบบ นั่นคือแบบปลายท่อ สี่ และปลายท่อ สอง ซึ่งมีการดีไซน์เสียงให้มีลักษณะทุ้มและไพเราะขึ้น สามารถขับขี่ได้ในระยะไกล ที่สำคัญคือถูกกฎหมายด้วยค่ะ นอกจากการตกแต่งภายนอกแล้วนะคะ ภายในก็ยังมีตกแต่งเพิ่มเติมอีกหลายจุดเลยค่ะ สาพาไปชมกัน ชิ้นแรก Kevlar หุ้มที่เปิดประตู Kevlar ควบคุมแผงกระจก หนัง nappa ที่แผงประตูด้านข้าง เดินตะเข็บด้ายสีขาว Kevlar ชายบันได งาน Kevlar ครอบช่องแอร์สามตำแหน่ง ครอบคันเกียร์ Kevlar หัวเกียร์ Kevlar เบรกมือ TOM'S พรมปูพื้น TOM'S โลโก้ TOM'S ที่ปุ่ม push start และ Kevlar กระจกมองข้าง และในส่วนของการขับขี่นั้นนะคะ ที่ได้เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ขึ้นมา ก็ได้มีการติดตั้งของตัวคันเร่งไฟฟ้าที่มีโหมดการขับขี่ได้ สอง โหมดด้วยกัน นั่นคือโหมดสปอร์ตและโหมด Eco Mode ผู้ขับขี่นั้นสามารถเลือกที่จะเปิดปิดระบบพวกนี้ตามความต้องการของผู้ใช้งานได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถพร้อมชุดแต่งแบบ complete car ของ TOM'S แบบนี้ มาหาเราได้เลยที่ TPM Motor พร้อมกับงานติดตั้งและใบ certificate รองรับให้จากที่โชว์รูมเลยค่ะ และในส่วนของลูกค้าท่านใดที่มีรถ จี อาร์ อยู่แล้ว อยากได้อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมของ TOM'S ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนใดก็ตาม ก็มาหาเราได้เช่นกันที่ TPM Motor อย่าลืมบอกว่ามาหาสาด้วยนะคะ ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง TPM Motor เพื่อไม่พลาดชมคลิปและข่าวสารดีๆแบบนี้ วันนี้สาขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ